พอมาสู่หัวข้อที่ 4 ใหญ่特色和创新点ด้านนี้คืออะไรก็คือการที่ วิจัยของเรา มีอะไรแปลก ใหม่ หรือ แตกต่าง จากของคนอื่น ที่เขาเคยวิจัย ไว้แล้ว บ้าง มันมีอะไรที่แบบแปลกใหม่หรือแตกต่างจากเดิมอะค่ะ อย่างอันแรกเลยของเราก็คือด้านของการที่เราเลือกปัญหาหรือเลือกหัวข้อเนี้ยมาทำเนี่ย ก็เพราะว่าเรามองว่าอย่างของหลี่ซิ่วหลิงที่เขาทำการเปรียบเทียบคำอวยพรไทยจีนตรงเนี้ยค่ะ เขา มีการกล่าว ถึงในเรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้อะไรประมาณเนี้ย แล้วปรากฏว่าเรารู้สึกว่าบางเรื่องมันยังไม่ลึกซึ้งอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากอธิบายให้มันลึกซึ้ง ก็เลยเกิดเป็นการทำหัวข้อวิทยานิพนธ์นี้ขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย พอมาอันที่สองเนื้อหาที่เราแตกต่างจากของคนอื่นๆ หรือแตกต่างกันมีอะไรบ้างใช่ไหม เราก็บอกไปค่ะว่าเราทำยังไงบ้างเนาะ เราก็จะมีการที่ให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ให้เห็นถึงลักษณะของความแตกต่าง แล้วก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมด้วยเนาะว่า มันมีความใช้ที่แตกต่างกันเพราะอะไรอะไรตรงเนี้ย นี่ก็จะเป็นความ แปลกใหม่หรือสิ่งที่เราจะสร้างขึ้นในวิจัยของเรา แล้วก็อันสุดท้ายเนาะก็คือการที่พูดถึงด้านของการ ใช้ เหวินเจี้ยนก็คือแบบสอบถาม ขึ้นมานะคะ โดยการแบบสอบถามเนี้ยก็จะ ช่วยให้เราเนี่ยได้เห็นภาพมากขึ้นว่า เขาใช้คำกันถูกต้องไหมว่าคนไทยแล้วก็คนจีนเนี่ยใช้คำอวยพรตรงนี้ค่ะ มีแนวโน้มการใช้คำอวยพรเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ใช้ถูกต้องไหม มีคำไหนที่ใช้ผิดไหมอย่างเงี้ยค่ะ เนาะเราก็จะดึงมาเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เราก็จะได้มองออกว่าคนไทยกับคนจีนเนี่ย ใช้คำอวยพรอย่างไง แล้วเราจะต้องระวังอะไรให้เขาบ้าง อย่างเงี้ย เราก็จะเอามันมาวิเคราะห์ วิเคราะห์ วิเคราะห์ จนสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นในเรื่องของอันนี้เห็นไหม ก็คือการที่มันแตกต่างแล้วก็สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ย เพราะเราต้องการที่จะให้เขาเห็นตรงเนี้ย เนาะว่ามีการใช้ยังไง นะคะ หรือว่าใช้คำที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์ไหมอย่างเงี้ยเราก็ต้องการเอามาวิเคราะห์ เนาะอันนี้ก็คือเป็นการที่เราจะสร้างอะไรขึ้นมาบ้าง นอกจากให้มันอะไรแปลกใหม่หรือแตกต่างจากคนอื่นแล้วก็คือ เรา จะสร้าง หรือทำอะไร เพิ่มขึ้นมา บ้างนั่นเอง เนาะอันนี้ก็คือหัวข้อที่4นะคะก็จะประมาณนี้